มีคนถามมาเยอะแล้วกันว่า
หายไปไหนมาหนึ่งปี
ยังเลี้ยงเม่นอยู่ไหมยังทำฟาร์มเม่นอยู่หรือเปล่า
ยังมีอาหารขายอยู่ไหม
อาหารของพี่เป็นตัวไหนใช่
อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือเนี่ย location ใหม่ก็คือบ้านใหม่ของเรา
บ้านใหม่ของเราสองคนเลยนะครับแช่แน่
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อแยมโร
อ่าน้องแยมโร
นะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล แหมหายไปนาน
หายไปนาน
ก็ยังกลับมาเปิดคลิปเหมือนเดิม
ใช่ แต่ว่า location ใหม่ค่ะ
ครับอ่าที่ทุกคนเห็นอย่างแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องของ
อื ม
location
ใช่แล้ว
อ่าว่ามันเปลี่ยนไปเลยนะครับ
อืม วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็น Q and A ว่าหายไปไหนมาหนึ่งปี
มีคนถามมาเยอะแล้วกันว่าหายไปไหนในช่วงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องว่าหายไปไหนแต่จะมาตอบเรื่องนู้นเรื่องนี้ด้วยยังเลี้ยงเม่นอยู่ไหมยังทำฟาร์มเม่นอยู่หรือเปล่า
ยังมีอาหารขายอยู่ไหม
อาหารของพี่เป็นตัวไหน
ใช
สรุป่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตอบคำถามเหล่านี้เนาะแต่อันดับแรกเลยขอเชิญแขกรับเชิญแช่แน่ และนี่ก็ยังเป็นน้องเม่นแคระ
เหมือนเดิม
อาจจะช่วยตอบคำถามได้คำถามหนึ่งเลยเพราะว่าเรายังเลี้ยงเม่นแคระอยู่ไหมบอกเลยว่า
เลี้ยงค่ะ
ใช่แล้วก็ยังมีเยอะนะนี่ก็เป็นผลผลิตจากรุ่นก่อนๆนะครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อแยมโร
อ่าน้องแยมโร
นะ เป็นสาวเต็มตัวแล้วนะครับอายุประมาณสักปีหนึ่งได้แล้วโตเต็มวัยกำลังน่ารักเลย
อันนี้ก็เป็นสี normal pinto ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าความพิเศษของเขาเนี่ยคือหน้าด่างหูสองสีเขาจะมีความแบบหูดำข้างนึงอีกข้างนึงสีออกชมพูอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็ช่วยตอบคำถามแรกเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
เออว่าเรายังเลี้ยงเม่นแคระอยู่นั่นเองนะไม่มีวันที่จะไม่เลี้ยง
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ต่อให้ผ่านไปอีกกี่ยุคกี่สมัยเม่นแคระที่บ้านเรายังต้องมีไหม
มีเหมือนเดิม
อ่ามีแน่นอน
งั้นเดี๋ยวให้น้องไปพักก่อนนะคะ คำถามแรกนะคะก็คือหายไปไหนมาคะหนึ่งปี
ครับ หนึ่งปีกว่า <laughs> เพราะว่าคลิปสุดท้ายเนี่ยถ้าจะไม่ผิดจะเป็นเม่นแคระ
ใช่หนึ่งปีกว่า แวม
แวมไพร์เม่นแคระแวมไพร์ แต่อย่างปีนี้เนี่ยเราอาจจะมาแบบ soft ๆลงนิดนึงนะด้วยอายุอานามที่ก็เยอะขึ้น
ใช่ ใช่ก็ผ่านไปปีแล้วเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่อ่ะพี่เชอรี่บอกหน่อยว่าหายไปไหนมา
ที่เราหายไปเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าเราเนี่ยไปทำเรื่องบ้านมานั่นเอง อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือเนี่ย
ใช่
location ใหม่ก็คือบ้านใหม่ของเรา
บ้านใหม่ของเราสองคนเลยนะครับที่ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ทำฟาร์มเม่นแล้วก็ทำตัวอาหารเม่นแคระรวมไปถึงงานอื่นๆอีกเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยซื้อบ้านหลังนี้ได้นะครับอ่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกคนถามว่าเอ้ยทำไมซื้อบ้านถึงใช้เวลาเป็นปีเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเราเลือกหมู่บ้านที่ใหม่มากๆ คือยังสร้างไม่เสร็จเลย
ทุกวันนี้ก็ยังสร้างอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่เขาใช้วิธีการก่อสร้างแบบก่ออิฐฉาบปูน
อืม
เนาะก็เลยใช้เวลาในการก่อสร้างบ้านค่อนข้างนานแล้วเราก็มีการเนี่ยเปลี่ยนแปลงของบ้านด้วยจากตอนแรกจะเอาแปลงนี้เขาก็สร้างแปลงนั้นไปแบบเร่งให้เราแต่สุดท้ายเนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงของบ้านให้เป็นแปลงมุมนะให้เหมือ่นกับว่าเออใหญ่ขึ้นอีกหน่อยเนี่ยก็เพิ่มเวลาเข้าไปอีก
ใช่ ใช ใช
เอ่อนะครับก็เลยกินเวลาไปปีกว่าๆก็วุ่นวายเรื่องแบบว่าทำรายได้
ใช่ แล้วก็ที่มันนานนะคะ ก็เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเคสธุรกิจด้วยที่ยื่นกู้
ใช่ ครับจะไม่ได้แบบว่าง่ายเหมือนพนักงานประจำทั่วไปนะครับ
ใช่ เราต้องเตรียมเอกสารเยอะมากๆคือเยอะก่ว่าพนักงานประจำมากๆ
ใช
ทั้งรายรับรายจ่ายอะไรก็คือแล้วแต่แบบเยอะมากเลยค่ะ
สรุปง่ายๆเนาะก็คือเหมือนในช่วงนั้นอะเราทำค่อนข้างหลายอย่างคือหลังจากที่จองบ้านไปเนี่ยแล้วก็โฟกัสเรื่องของการแบบกู้บ้านทำรายได้แล้วก็ยังทำงานปกติทั่วไปอะไรเงี้ยทำทั้งขายอาหารเม่นเนาะขายส่งขายปลีกตัวสเปรย์แล้วก็งานนู่นนี่นั่นด้วยนะครับแล้วก็วุ่นๆเรื่องบ้านเนี่ยทำให้เหมือนเวลามันเลยอัดแน่นทำให้แบบเอออาจจะไม่ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไงครับ
กลับมาแล้วค่ะเพราะว่าทุกวันนี้นะคะ
ใช่
ยังมีหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์มาใน
อืม
YouTube อยู่เลยเด้งทุกวันนะ
อ่า
ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง เพราะว่าเราต้องทำงานไปด้วยอะเนาะอะไรเงี้ยใช
อ่า วุ่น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 อย่างนี้ดีก่ว่าเพราะตอนแรกบ้านก็ไม่ใช่แบบนี้เนาะ background ก็ไม่ใช่แบบโอ้ก็คือมาโล่งๆไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องแต่งกันเองทำทุกอย่างกันสองคนพูดง่ายๆนะครับพอทำทุกอย่างกันสองคนเนี่ยทุกเรื่องเลยมันอาจจะล้นมือนะครับแต่ตอนเนี้ยกลับมาแล้ว
โอ้ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะครับแล้วสรุปจบทำไมถึงเป็นบ้านหลังนี้อ่ะ
ค่ะ ก็คือเอาจริงๆเนี่ยเราสองคนนะคะ ตะเวนดูบ้านมาหลายโครงการมาก
อืมแต่บอกก่อนนะผมไม่ได้โฆษณาโครงการบ้านนะ
ๆไม่มีไม่มี no sponsor นะคะคลิปนี้ไม่มี
ไม่มีอันนี้อันนี้อันนี้อยากเล่าให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆฟัง
ใช่ คือต้องบอกว่าเราอะ connection ต่างกัน ก็คือลี่อยากได้บ้านที่แบบว่าผนังไม่ติดกับบ้านอื่นเพราะว่าจะได้แบบมีความส่วนตัวแล้วก็เสียงไม่ทะลุกันอะไรอย่างนี้ส่วนพี่ต่วย
อ่า ครับ ครับ ผมมาชอบเป็นทาวน์โฮมนะเพราะว่ามันดูทันสมัยเข้ายุคเข้าสมัยดียากไหมช้อยยากแล้วก็อยู่ในงบที่เราจะสามารถกู้ได้ใช่ต้องเป็นงบที่เราทำธุรกิจแล้วเราจะสามารถกู้ได้ด้วยนะเลยมาเป็นหลังนี้
อืม อืม ยาก จำกัดด้วย ใช่
เป็นทาวน์โฮมนะ
มีความเป็น American country อ่า
อ่าใช่แบบนี้แล้วก็ที่สำคัญคือกำแพงไม่ติดไม่ติดเลยนะไม่มีส่วนไหนของบ้านติดกับบ้านข้างๆเลยนะครับและอย่างที่พูดไปตอนแรกว่าเราเปลี่ยนแปลงของบ้านอีกเลื่อนเป็นแปลงมุม
ใช่ไม่ติด ใช่
อะไรแบบนี้ด้วยเอาง่ายๆตรงตามความชอบของ
เราสองคน
เราทั้งคู่เออก็คือหลายๆอย่างทำให้มันค่อนข้างใช้เวลานานในการหายไปอะไรประมาณนี้นะครับ
คำถามที่สองนะคะ ก็คือเรายังเลี้ยงเม่นอยู่ไหมคะ
ก็คำถามนี้เพื่อนๆเห็นไปแล้วนะครับยังเลี้ยงอยู่นะแต่ปริมาณเนี่ยต้องพูดว่าไม่ได้เป็นฟาร์มต้องแบบขยายความจากช่วงต้นคลิปเนาะว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นฟาร์มแล้วจากเมื่อก่อนละเลี้ยงเกือบร้อยตอนนี้เหลือประมาณสิบตัวนะครับเราเนี่ยไม่มีการที่แบบว่าพอเม่นแก่แล้วขายหรือว่าเอาไปปล่อยเอาไปทิ้งอะไรเงี้ยเราจะไม่ทำอะไรแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าเราคิดว่าเราเนี่ยรับผิดชอบตัวน้องเขามาแล้วเนาะเราก็จะเลี้ยงน้องเขาให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยอายุขัยของน้องๆเนี่ยเนาะมันก็เวลาตั้งแต่ผมเริ่มเลี้ยงเริ่มทำฟาร์มเนี่ยก็
ใช่ ไม่ ใช่ ใช่
สี่ห้า ปีแล้ว
ใช่
จนมาถึงตรงเนี้ยน้องหลายๆตัวก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ค่อยได้เพาะเพิ่ม
ใช่ คือต้องบอกว่าไม่ได้เพาะเลยดีกว่าใช่
พอเลิกทำเป็นตัวฟาร์มเนี่ยเราก็เลี้ยงน้องเขาตามอายุขัยให้น้องแข็งแรงที่สุดเนาะก่อนน้องจะจากเราไปแต่ยังไงก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ขายแล้วนะเออพูดตรง
ใช่ เพราะว่าหลายๆคนนะ inbox มาในเพจว่าอยากได้น้องเม่นสีนี้ค่ะ สีนี้ค่ะ มีไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่
เราก็คือไม่ได้เพาะจริงๆนะคะ เราเลี้ยงแต่น้องเม่นที่ค่อนข้างสูงอายุ
อ่าใช่ก็คือเป็นน้องที่อยู่กับเรามานานเนี่ยแหละเราเลี้ยงต่อเราจะไม่ได้แบบว่าเอาไปให้คนอื่นเลี้ยงเนาะเพราะยังไงก็คือเป็นสัตว์ที่เรายังหลงไหลอยู่เนาะสำหรับ่
อ่า ใช่ ใช
เม่นแคระแล้วผมขอพูดอีกประเด็นหนึ่งครับผมเชื่อว่าเม่นแคระในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะเดี๋ยวไว้จะทำเป็นคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งแต่ตรงนี้ขอพูดเกริ่นไว้ก่อนเริ่มจะเป็นสัตว์หายากแล้วนะอ่า
อืม ใช่
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังมีไว้เนี่ยผมเชื่อว่าเริ่มเป็นสัตว์เลี้ยงที่คนตามหากันแล้ว
ใช่
จากมีช่วงนึงเนี่ยโอ้โหแบบเยอะแยะไปหมดใช่แต่ทุกวันนี้เนี่ยคนเริ่มตามหาแล้วโดยเฉพาะสียากๆเริ่มหากันไม่ได้แล้วเดี๋ยวไว้มาทำคลิปตรงนี้แยกให้อีกทีแต่ว่าอันนี้พูดกันไว้ก่อนนะครับใครมีเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่แร
เกลื่อนตลาดเลย แร
อืมหายากหายาก
คำถามที่สามนะคะ อาหารเม่นแคระเลียหนามของมนุษย์เม่นเนี่ยคือตัวไหนคะ
ครับ ก็คือตัวนี้เลยครับปิ้ง
คือตัวนี้เล
ตัวนี้นะจะเป็น
ย New version นะ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ใช่ก็คือตัวเนี้ยเรามีการ
ปรับปรุงใหม่
ปรับปรุงนะฮะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเม็ดนะรวมไปถึงแพคเกจจิ้งเนี่ยตั้งแต่ช่วงสิ้นปีที่แล้วแล้วนะครับอันนี้ยังเป็นผลิตภัณฑ์
ใช่ ใช่
product ที่สนับสนุนเราและเป็นของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ
อยู่อย่างต่อเนื่องอย่างตัวเก่านี่เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้อันนี้คือตัวเก่าตัวเนี้ยคือมันมี feedback จากเพื่อนๆ
ว่าเม็ดน่ะมันละเอียดเกินไป มันป่นเกินไปน้องเม่นไม่กิน
อืม เป็นผง
ใช
แล้วแบบน้องเม่นเขาไม่กินเขาจะเลือกกินแต่ส่วนที่เป็นเม็ด
่ ใช
อะไรป่ ระมาณนี้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็น่าเสียดายเนาะเวลาเราซื้อตัวอาหารไปทั้งทีนะกินได้แค่แบบบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปรับปรุงเป็นตัวนี้ซึ่งตัวนี้นะฮะความพิเศษหลักๆเลยคือเหมาะสำหรับเม่นแคระทุกสายพันธุ์
แต่ว่ากิน ไม่หมดใช่ใช่ ใช่
อ่า African Pygmy ได้อยู่แล้ว
อ่า
เป็นพื้นฐานนะครับแล้วก็รวมไปถึงพวก long ear หูยาวอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สายพันธุ์ใหม่ๆของเม่นแคระเนี่ยก็สามารถกินแล้วก็เหมาะสมเนาะอ่าแล้วความพิเศษของตัวนี้มากกว่าตัวเก่า
ใช่ค่ะ มากๆเลยค่ะ ก็คือ
มีอะไรบ้าง
หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็นรูปแบบเม็ดที่เม็ดเล็ก
อ่ะ
ไม่มีผง
ไม่เหรอ ได้เหรอ
<laughs> ไม่มีผงไม่มีป่นแล้วอ่าเป็นเม็ดล้วนนะคะ
ไม่มีผงไม่มีป่นอ่า ครับแต่เม็ดเล็กพิเศษ
และ ใช่ เป็นเล็กพิเศษก็คือน้องเม่นตั้งแต่อายุหย่านมเลย
ยานมกินได้เลยครับ
ใช่ยันน้องเม่นอาวุโสเนี่ยก็คือที่น้องแก่แล้ว
อืม
แล้วก็เคี้ยวยาก มีปัญหาเรื่องฟันก็คือกินได้เหมือนกันและที่สำคัญนะคะยังมีหนอนอบแห้งผสมอยู่ด้วยเหมือนเดิม
ครับ อืม เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยแถมในตัวนี้เนี่ยยังมีผงของแมลงด้วย
ของประเทศไท ย อ่ะ อ่า
อ่าผงแมลงในความหมายก็คือผสมไปกับตัวเม็ดเพื่อเพิ่มความน่ากินแล้วก็ความหอม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อ่าให้กับน้องเม่นแคระที่เราเลี้ยงเนี่ยแหละอยากกินมากขึ้นนะครับเออคือพูดง่ายๆว่ามีทั้งหนอนเป็นตัว
อืม อ่ะ
แล้วก็มีเป็นแบบผงแมลงผสมเข้าไปด้วยนี่คือความพิเศษของตัวใหม่
อ๋อ ใช่ค่ะ
เพื่อนบางคนน้องๆบางคนทักมาในเพจพี่เชื้อราขึ้นไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะมันคือผงของแมลง
ใช่ค่ะ
ผสมอยู่ในตัวอาหารนั่นเอง
ใช่
และสำคัญใหม่ล่าสุดที่มาอยู่ในตัวนี้
ก็คือซีลสุญญากาศค่ะ
อ่า
เพิ่มอายุการใช้งานให้กับอาหารเนี่ยได้นานมากขึ้น
ใช่ก็คือเอาง่ายๆถ้าเพื่อนๆซื้อไปแล้วยังไม่ได้ใช้สมมติว่าซื้อไปทีละ สามสี่ กระปุกใช้ไปหนึ่งกระปุกกระปุกอื่นเนี่ยที่ยังแบบยังไม่ได้ใช้อ่ะแล้วอยู่ในกระปุกแบบนี้ซีลสุญญากาศไว้เนี่ยคือสามารถเก็บไว้ใช้ได้เป็นปี
อ่ะ อ่าใช่แล้วค่ะ
เออเก็บไว้ใช้ได้เลยนี่นะครับนี่แพ็กเกจจิ้งอะไรพวกนี้เราก็เป็นคนดีไซน์กันเองเลยนะครับทุกอย่างเปลี่ยนใหม่แต่ว่าที่เหมือนเดิมก็คืออร่อยแล้วก็ให้สุขภาพที่ดีกับน้องเม่นแคระแน่นอน
ใช่ และที่เหมือนเดิมอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ
ราคา
ราคาเหมือนเดิม
เท่าเดิม
พิเศษเพิ่มขึ้นหลายอย่างแต่ว่าราคา
ใช่ เท่าเดิม
เออ
เพราะว่าเอาจริงๆที่เราพัฒนาสูตรทุกอย่างเนี่ยนะคะเพราะว่าเราให้น้องเม่นเราจริงๆด้วย
ครับ ใช่
แล้วก็จากหลายๆคนที่ feedback มาด้วยเราก็ต้องพัฒนาแล้วแหละให้น้องกินด้วยแล้วก็ให้น้องเม่นของทุกคนได้กินด้วย
อืม ครับ อืมที่สำคัญนะโปรตรงโปรตีนอะไรก็ยังพิเศษเหมือนเดิมเนาะส่วนผสมก็คือเฉพาะเพื่อเม่นแคระเหมือนเดิมนะเออใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสอุดหนุนหรือไม่กล้าอุดหนุนว่าเฮ้ยใช่ของพวกพี่เชอร์เบอรี่กับหมีทวยไหมเนี่ยใช่นะ
ใช่ ใช่แล้ว อืม ใช่ค่ะนี่ค่ะถือแล้วอ่า
ใช่ก็คือของพวกเราเองเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังเลี้ยงสัตว์เลี้ยง rare แบบนี้นี่สัตว์เลี้ยงหายากไปแล้วนะสมัยนี้นะเริ่มหายากไปแล้วนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ ก็สามารถหาซื้อได้เลยนะคะใน Shopee Lazada ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะแล้วก็ตามร้านขายอาหารสัตว์เล็กทั่วประเทศค่ะ
ครับ ครับผมแล้วก็นอกจากพรีเมียม Hedgehog Food หรืออาหารของเม่นแคระแล้วเนี่ยยังมี
สเปรย์ทำความสะอาด Exo Spray นะคะ
คนดีคนเดิมนี่เลยตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ก็ยังฮอตฮิตอยู่เพื่อนๆก็ยังใช้กันอย่างต่อเนื่อง
นี่เลย ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าขาดตลาดบ่อยนะตัวเนี้ย
ขาดตลาดบ่อยใช่ใช่ใช่เพราะว่าใช้งานดีจริงๆแล้วราคาก็เพียงแค่เท่าไหร่
ใช่ เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เออถูกมากนะ
ใช้ได้เป็นเดือนหรือหลายเดือนด้วยจริง
ครับ ใช่อย่างอาหารเม่นแคระเราเนี่ยร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้เก้าสิบเก้าบาทโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคนใช้งานมากๆนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยเนาะเออเนี่ยแหละตัวนี้แหละที่ทำให้เรามีวันนี้นะครับรวมไปถึงน้องเม่นแคระด้วยนั่นเองนะครับแล้วนี่ก็เป็นศักราชใหม่นะครับที่ช่องมนุษย์เม่นนะฮะจะกลับมาทำคลิปอ่าก็มาเปิดหัวให้เพื่อนๆเจอหน้าเจอตากันก่อนเลยในคลิปนี้นั่นเองนะ
ๆค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ อืม อ่า ใช่และในปีนี้นะคะนอกจากเราจะทำเป็นคลิปเม่นแคระเนี่ยเราจะทำเป็นสัตว์อื่นด้วยค่ะ
ครับ อ่าคือเพิ่มความหลากหลายหน่อยจากเมื่อก่อนเนี่ยเราทำเม่นแคระร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ความรู้จากหลายๆคลิปที่ผ่านมาละแต่ในปีนี้จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสัตว์อื่นๆเช่นเอาอันดับแรกเลยอย่างน้องหมาเรามีอยู่แล้วเนาะอ่ามีหมาแน่นอนนะคอนเทนต์หมาปอมนะครับปอมปอมเมอริเนียนนะไม่ใช่หมาปลอมนะครับแล้วก็เม่นแคระเนี่ยยังมีอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่ก็คือสมมุติจากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเม่นแคระเราทำไปเลย
อืม อ่าใช่ค่ะ อ่า <laughs>
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็มีสัตว์อื่นเพื่อให้เพื่อนๆที่อาจจะแบบเฮ้ยเราไม่ได้เลี้ยงเม่นแคระเข้ามาดูเพิ่มเติมด้วย
อ่าใช่ อ่า ใช่แล้วค่ะยังไงก็ฝากช่องมนุษย์เม่นของเราไว้ด้วยนะคะเราจะกลับมาลงคลิปทุกอาทิตย์แล้วนะ
ใช่กลับมาแล้วกลับมาแล้วนะครับเพื่อน
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด sub ไลค์
ๆเฮ้
กด sub แชร์ subscribe ไลค์แชร์ถูกแล้วแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้
เชอร์เบอรี่และ
มีถ้วยครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
อุ้ยลืมน้องยำโลด้วยบ๊ายบายค่ะ
อ้าว น้องยำโลบายบายด้วยเร็วบายบา
บ๊ายบาย
ย